สวัสดีครับ วันนี้พามารู้จักกับบอนดำนะครับ ลักษณะของบอนดำ ที่ว่าต้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ พวกนี้เขาจะเป็นบอนดำยักษ์นะครับผม จะเป็นบอนดำ ยักษ์นะครับ มันจะมี อยู่สองสีนะครับที่ขึ้นอยู่ด้วยกัน จะมีเป็น อันนี้คือ สีดำ ก้านดำครับผม ใบก็จะออกดำๆ อันนี้ครับ แล้วก็ จะมีอีกต้นคือ แป๊บนึงนะครับจะพามาดูนะครับ เห็นไหมครับ สีก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนเพื่อนเขา อันนี้จะเป็น ก้านสีขาวนะครับ แต่ว่าคือ ขึ้นด้วยกันครับ น่าจะเป็น พี่น้องร่วมท้องเดียวกันแล้วครับผม พอขึ้นเข้ามาครับผม บอนดำยักษ์ อันนี้อยู่ในตระกูลของบอนดำยักษ์นะครับ ไม่ใช่บอนกระดาษต้นเล็กหรือว่านั่นนะครับ ความสูงก็ น่าจะประมาณ 3-4 เมตรแล้วครับผม หรือว่าถ้าเกิดใครชอบสนใจสะสม ก็ได้นะครับ ยินดีขุดให้ครับผม ในราคาแบบ มิตรภาพ อาจจะแบบต้นอย่างเงี้ย ต้นละ100พร้อมส่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ได้ แบ่งปันครับสำหรับคนที่ชอบสะสม คนมัน บางทีคนมันใจรักเนาะมันก็พูดไปไม่ได้ ราคาแรงไปมันก็ไม่มิตรภาพครับผม อันนี้คือบอกว่าให้ราคามิตรภาพเลยแล้วคือ ถามว่ารู้ได้ไงว่ามัน จะยักษ์หรือไม่ยักษ์ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเห็นไหมครับมือ แต่ว่าใหญ่กว่ามือ เนี่ยเฉพาะก้านมันเนี่ย ก็เท่าแขนแล้ว แต่ดูหมัดเนี่ย ก็คือใหญ่กว่าหมัดละ ดูนะครับ แล้วถามว่า เอ้าแล้วไถ่แต่สีขาวมันจะมีได้ไงว่าสีเหลืองเป็นต้นใหญ่ไอ้สีดำเป็นต้นใหญ่ แป๊บนึงนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับ ลักษณะใบจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นต้นดำใบจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นต้น สีขาวใบก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มาดูหน่อยนะครับมาดูหน่อยนะครับ มาดูต้น สีดำที่ว่าใหญ่ๆอันนี้ครับผม โอ้โห ดูดิดูมือดิ ดูมือสิครับ โอเคนะครับผม บางคนเขาจะรู้แต่ว่าเขาจะไม่รู้ว่าบอนกระดาษดำนี้อยู่ในตระกูลของ บอนยักษ์นะครับเพราะว่าต้นมันยังเล็กอยู่มากเลย ต้นเล็กอยู่มาก โอเคนะครับถ้าเกิดใคร ที่ว่าดูแล้วก็ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดใครที่ว่าสนใจชอบ สะสมอย่างเงี้ย ผมจะให้นะครับ ก็แล้วแต่ครับผม คือว่า รวมส่งแล้วแต่คุณจะให้เท่าไหร่ หรือว่าคุณ ไม่ให้เลยคุณให้แต่ค่าส่งก็ไม่ได้ว่าอะไรครับผม อยู่ที่การจะให้นะครับไม่ได้ว่ามาขายของไม่ได้อะไรคือ มา คล้ายๆแบบมาแจกดีกว่ามาแจกให้ทุกคนได้มีแล้วก็สะสมดีกว่าครับผม นี่ครับ ต้นใหญ่นะครับแต่ว่านี่คือต้นเล็กอยู่ วันนี้ก็ จะส่งไปให้พี่เขาที่ประจวบเหมือนกันหนึ่งต้น โอเคนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้หาคลิปหาทำอะไรใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ สวัสดีครับ